สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นแรงใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นในเดือนสิงหาคมให้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนาะคราวที่แล้วเราพูดถึงตรงนี้แต่ว่าคลิปนี้เราจะเลื่อนเพิ่มให้นะครับถึงวันที่สิบห้า สิงหาคมวันที่สิบห้าสิงหาคมเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการงานหรือภพกรรมะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อันดับแรกตนุราศีพฤษภได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ ตรงนี้นะครับทีนี้ เรานับจากราศีพฤษภเนี่ยไปสิบราศีก็จะรู้ว่าภพการงานหรือกรรมะเป็นตัวไหนนะครับ อ่าไม่นับให้ให้เสียเวลาเนาะก็คืออยู่ตรงนี้ครับราศีกุมภพกรรมะนั่นเอง ดาวเจ้าเรือนหรือดาวประจำราศีกุมเนี่ยคือดาวราหูนั่นเองนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ เอ่อเราอะทำซีรีส์มาซีรีส์ที่สี่แล้วนะครับซีรีส์แรกคือภพตนุหรือตัวตน ซีรีส์ที่สองคือการเงินหรือกระดุมพระซีรีส์ที่สามคือความรักหรือภพปัตตนินะครับ ตัวที่สี่คือการงานหรือกัมมะนั่นเองนะครับมาถึงตัวที่สี่กันละนะครับทีนี้ เรามาแปลรากศัพท์ของคำว่ากัมมะตรงนี้ก่อนนะครับมาจากบาลีสันสกฤตเนาะแต่ตามจริงอ่ะเราได้มาจากลุ่มแม่น้ำสินธุพอๆกับคนอินเดียนี่แหละครับแต่เรามี โยกเกณฑ์ต่างๆเนี่ยที่แตกต่างจากคนอินเดียนะครับคือมาดัดแปลงเป็นของตัวเองว่างั้นนะครับคือก่อนคือผมกำลังจะบอกงี้ครับเราได้มาจากลุ่มแม่น้ำสินธุเมื่อหลายพันปีเนาะก็คือมีการเก็บสถิติมาเป็นพันกว่าปีเราไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นพันกว่าปีแล้วก็ตกทอดมาถึงโบราณคนไทยโบราณ ก็ยังใช้ความเป็นชื่อเรือนต่างๆเนี่ยหรือภพเรือนต่างๆเรื่องราวต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะของคำ โบราณ นะครับอย่างคำว่าวินาศอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมัยนี้เราจะใช้คำว่าวินาศไม่ได้นะเพราะว่ามันดูรุนแรงไปนะครับสมัยก่อนเนี่ยคำพูดเขาจะค่อนข้างดูรุนแรงเนาะอย่างมรณะอย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่ใช้เพราะเราจะนึกถึงความตายเนาะตามจริงมันไม่ใช่ความตายอย่างเดียวมันก็เลยไม่ควรจะเขียนคำว่ามรณะนะครับแต่ว่าอันนี้ยังคือคนไทยเราเชิดชูครูบาอาจารย์ครับก็เลยยังคงคอนเซปต์เดิมต่างๆไว้ไม่หมายถึงรูปแบบอะจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่คำพยากรณ์จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันทันสมัยขึ้นก็ต้องหมายถึงว่า ในปัจจุบันนี้มันมีการ เขาเรียกอะไร เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนสมัยก่อนจะมาคือถ้าเราพยากรณ์เหมือนก่อนก็แปลว่าสมัยพยากรณ์คนสมัยก่อนไม่ใช่สมัยนี้ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการอัปเดตอันนั้นเนี่ยมันต้องอัปเดตอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะไม่มีการอัปเดตนะครับเพราะว่าเราก็จะถือว่าอ่ะครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นก็เอาตามก็คิดว่าดีแล้วแหละอะไรประมาณนี้แม้กระทั่งค่าอายะนางสะก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับใครที่ไม่ได้เรียนกับครูบาอาจารย์จะไม่เข้าใจคำว่าค่าอายะนางสะนะครับบางคนเรียนกับครูบาอาจารย์มาก็ยังไม่เข้าใจคำว่าค่าอายะนางสะนะก็คือองศาที่มีการเคลื่อนของปึอ่าเขาเรียกอะไรแกนโลกอะครับแกนโลกมันเอียงก็ค่าอายะนางสะจะมีการปรับนะครับอย่างอินเดียเนี่ยโดนอ่าปฏิวัตินะครับของ พวกตะวันตกก็คืออังกฤษมาครอบครองนั่นเองสมัยก่อนเนาะเราจะรู้ว่าอินเดียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับอังกฤษเนี่ยเข้ามาจัดการระบบทุกอย่างของประเทศอินเดียใหม่หมดเลยรวมทั้งโหราศาสตร์หรือเรียกว่า Vedic Astrology นั่นเองนะครับก็จะมีการ อัปเดตคือเหมือนไทยเป๊ะเลยคนอินเดียเนี่ยก็จะทายดวงแบบเนี้ยวงกลมแบบเนี้ยแต่ตามจริงอินเดียมันจะมีอินเดียเหนือกับอินเดียใต้อินเดียใต้รู้สึกจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่อินเดียเหนือจะเป็นแบบของเราเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะอ่ามันจะต้องมีอันนึงอันใดอันหนึ่งอ่ะเป็นวงกลมกับอันนึงเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมดูยากมากผมเคยเรียนมาคืองงครับคือศึกษาอย่าว่าเรียนศึกษามางงมากนับราศีผิดคือต้องนับต้องต้องนับทุกครั้งเพราะไม่งั้นจะงงว่าตกลงนี่ราศีอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นตรงนี้เราจะรู้ต่อให้ไม่เขียนอะไรเลยเราก็รู้ว่าเป็นราศีอะไรนะครับอ่ะทีนี้คือแบ่งสิบสองช่องแล้วมีดวงดาวสิบดวงก็ไม่จำเป็นต้องเขียนชื่ออะไรเราก็รู้นะครับภพเรือนอะไรเราก็รู้ อะไรแบบนี้แต่บางบางทีเรื่องราวภพเรือนเนี่ยเราต้องนับบ้างเพราะว่าบางทีมันมันมัน บางทีกลัวมันพลาดนะครับก็เลยต้องนับอืมโอเคทีนี้ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ต่างๆตามเดิมตามนี้ทีนี้ภพกัมมะก็เลยเขียนแปลกๆแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่ากรรมตามจริงเนี่ยกัมมะเนี่ยมันน่าจะเขียนว่ากอไก่ double รอเรือมอม้าสระอะใช่ไหมครับกัมมะแบบนั้น ทีนี้กัมมะตัวนี้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการกระทำนะครับการกระทำคืออะไรเจตจำนงเจตนาที่จะ ลงมือ ทำลงไปในสิ่งนั้นก็เลยเรียกว่ากัมมะหรือการกระทำนั่นเองการกระทำก่อเกิดกรรมแต่กรรมตัวนี้ยังไม่ได้แบ่งแยกนะครับว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วหรือกรรมร้ายนั่นแหละหรือผลที่จะได้ก็คือผลดีหรือผลร้ายเราก็ยังไม่ได้บอกตรงจุดนั้น กรรมตัวนี้จึงหมายถึงกรรมที่หมายถึงกลางๆนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆครับเราจะได้เข้าใจกันง่ายๆคือเราโยนหินลงกลางแม่น้ำนะครับมันจะมีแรงกระเพื่อมที่เป็น อ่าริ้วๆอะครับริ้วก็จะลอยมาเรื่อยๆจนถึงฝั่งที่เราเหยียบอยู่ดังนั้นเนี่ยหมายถึงการกระทำสิ่งใด ก็ผลก็จะได้ตามสิ่งนั้นหมายความว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในทางพุทธศาสนาจึง บ่งบอกการเจตจำนงของเราได้เป็นสามรูปแบบก็คือกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมโอเคนะตามนี้ตามหลักพุทธศาสนานั่นแหละที่เราเรียนมาที่เราเข้าใจกันนั่นแหละก็ตามนั้นขอไม่อธิบายมากก็ทุกคนน่าจะรู้เนาะทีนี้ความหมายของมันเนี่ยจะมีสามแบบสาม สามรูปแบบนี้หนึ่งก็คือ การกระทำที่เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ตัวที่สองเรียกว่าปัจจุบันกรรมปัจจุบันกรรมคืออะไรครับปัจจุบันกรรมก็คือวินาทีที่เรากำลังพูดถึงนั้นสิ่งที่เราเป็นอยู่กำลังได้มาถึงจุดนี้เดินมาถึงจุดนี้เป็นอยู่ในขณะนี้เช่นมีคนถามว่า คุณ ประกอบอาชีพอะไรเหรอตอนนี้ผมนะถามผมนะผมก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ผมทำอาชีพหมอดู ปัจจุบันนี้หรือตอนนี้ก็หมายถึงปัจจุบันใช่ไหมก็คือภพกัมมะเห็นหรือยังอ่าตอนนี้ฉันทำอาชีพหมอดูนะแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอาชีพหมอดูอนาคตยังไม่แน่ใจว่าจะทำต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับแต่ปัจจุบันฉันกำลังทำโอเคเนี่ยแหละก็คือปัจจุบันเนาะอ่ะก็คือขณะนี้นั่นเองทีนี้ถามว่าอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของการงานครับงานเนี่ยคือสิ่งที่เราจงใจจะทำเพื่อให้ได้เงินถูกไหมครับก็คืองานงานก่อเกิดเงินดังนั้นเนี่ยเมื่อลงมือทำงานลงไปแล้วคือเจตจำนงที่เราต้องการทำมันงานก็ต้องก็ต้องตั้งใจทำอ่ะพูดง่ายๆถูกไหมครับถ้าไม่ตั้งใจทำเราก็ผลงานออกมาไม่ดีก็โดนไล่ออกสิดังนั้นก็ต้องทำให้ดีอะไรเงี้ยก็คือการเจตจำนงที่จะต้องลงมือทำแล้วงานสมัยนี้ทำงานโอ้โหตั้งแต่เช้ายันเย็นสามร้อยหกสิบห้าวันนี้ทำงานเกือบทั้ง ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันมีวันหยุดบ้างเนาะบางคนหยุดวันเดียวบางคน ได้หยุดสองวันเพราะเป็นราชการถูกไหมครับที่ที่เกี่ยวข้องกับราชการหรือ อิงหลักตามราชการก็จะหยุดสองวันนะครับตามจริงอ่ะคนไทยอ่ะสบายคนคนต่างชาติจะบอกว่าคนไทยสบายเพราะว่าคนไทยอ่ะทำงานน้อยกว่า ต่างต่างชาติและก็มีการหยุดสองวันด้วยนะครับ ขนาดญี่ปุ่นยังเรียกร้องเลยให้หยุดเหมือนไทยเพราะว่ามันมันเครียดเกินไปนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยชิลเกินไปจนทำให้มันไม่เกิดการพัฒนามากเท่าที่ควรเพราะว่าต่างต่างประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ยทำไมถึง คือไม่ได้อวยนะครับแต่พูดตามหลักความจริงนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนผมไม่เคยอวยใครผมพูดตามหลักความจริงทั้งหมดนะครับ คือเราต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับ ในเมื่อเราก็เลือกทำแบบนี้เองคือผมก็ก็เห็นด้วยนะว่ามันควรจะมีการพักผ่อนให้มากเพราะคนเราอะถ้าทำอะไรมากเกินไปมันก็ล้ามันก็เหนื่อยมันก็ คือเดี๋ยวโรคภัยจะถามหาถ้ามันพักไม่พอแต่คนไทย work life balance เกินไปไงแต่ของต่างชาติเขาแบบทุ่มเทประเทศจีนที่พังงานขึ้นมาได้ภายในยี่สิบปีตามฮวงจุ้ยที่บอกอะครับฮวงจุ้ยจีนนะเออก็คือพูดง่ายๆว่า คนจีนเนี่ยเขาจะรุ่งเรืองภายในยี่สิบปีนี้ได้ก็ก็ก็ตามนั้นนะครับเขาก็ปูทางไว้แล้วว่าต่อไปเป็นยุคอินเดียแต่เขาจะทำไงให้เขาอยู่ต่อได้เขาก็เลยปูทางไว้แล้วด้วย One Belt One Road หรือไม่ก็ไปกระจายกระกระจายตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มต่างๆเพื่อให้หรือโลกที่สามเพื่อให้เขาอ่ะมีจุดยืนอยู่ในยุคนี้ให้ได้แล้วก็เข้ามาแทรกแซงในประเทศไทยเราที่เราเห็นข่าวไงตอนนี้ที่บอกว่าไม่เสียภาษีไม่อะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยครับที่แบบถึงว่าแบบมาตีตลาดไทยอะไรเงี้ยครับเพื่อนี่แหละครับทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดต่อไปได้เป็นมหาอำนาจต่อไปได้ในทางเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเขาก็ทำทุกอย่างอ่ะเพื่อให้เขาอยู่ต่อได้ก็จะถามว่าผิดไหมก็ผิดจะถามว่าไม่ผิดก็ไม่ผิดเพราะว่าคนทุกคนก็ทำเอาตัวเองรอดนะเนาะเออนั่นแหละครับก็ประมาณนั้น อ่ะจบนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนี่คือลักษณะที่เรามาทำความเข้าใจกับงานบ้างว่าคือต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดไม่ได้หมายถึงทุกคนต้องทำตามนี้นะครับแต่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำตามนี้ได้แต่เราควรจะพิจารณาตามนี้ก่อนอันดับแรกคุณต้องดูก่อนว่าดาวอะไรอยู่ในเรือนราศีกุมภพกัมมะบ้างหนึ่ง สองพิจารณาตามดาวราหูเป็นตัวเอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตัวที่สามคือดาวราหูไปสถิตที่ราศีใดในพื้นดวงชะตาให้เราดูที่ราศีนั้นและภพเรือนนั้นประกอบร่างกันสามอย่างนี้ไม่ได้ง่ายนะครับใครไม่ทราบจริงๆงงแปดแสนก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีค่าครูลดราคาให้ก็ปรึกษากันได้จะได้รู้ว่างานใดที่คุณเหมาะสมที่สุดแต่รบกวน อย่าถามว่า อาจารย์งานไหนเหมาะกับดวงหนูคะคือมันตอบไม่ได้อะเพราะว่าผมเคยตอบให้ลูกค้าเนี่ยห้างานก็ไม่ชอบอะไม่ใช่ ไม่เหมาะ แล้วจะให้เลือกอีกกี่งานมันมันงานบนโลกใบนี้มันเยอะมากแล้วผมก็นึกไม่ออกเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยอยากทำอะไรถามแล้วผมจะวิเคราะห์ให้อันนี้คือถูกต้องเพราะว่าเรารู้ไงว่างานใดที่เหมาะสมในดวงชะตาของคุณแต่เราไม่รู้ว่าคุณต้องทำงานอะไรเข้าใจไหมครับเออ อนุมานได้คร่าวๆได้แต่ถ้าจะบอกว่าต้องเป็นงานนี้งานนี้มันตอบไม่ได้ครับเข้าใจปะแต่ว่าคือตอบไปแล้วคุณอาจจะไม่ชอบไงมันเสียเวลานะครับให้คุณเนี่ยบอกมาเลยว่าคุณต้องการทำงานนี้อย่างเช่นอาจารย์ทำงานเกี่ยวกับเครื่องสำอางได้ไหมอ่ะถามอย่างนี้มาตอบได้เลยก็คือดูแล้วก็ตอบได้เลยว่าเหมาะไหมนะครับสองคืออาจารย์ทำงานเกี่ยวข้องกับอาหารการกินหรือจะทำเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางดีอย่างเงี้ยครับอันนี้ตอบได้นะครับถามแบบนี้ได้เพราะเราจะได้วิเคราะห์ว่าอ๋อต้องเหมาะกับนี้มากกว่ามากมากกว่าแบบนี้อะไรเงี้ยเข้าใจครับเออให้ถามแบบนี้ให้เจาะจงมาอย่าอย่าแบบให้ผมมาใบ้หวยแบบนั้นไม่เอาไม่เป็นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูงานตัวอย่างนะครับ คืออะไรบ้าง ราหูเป็นธาตุลม คนพฤษภมักจะทำอะไรตามอารมณ์ และหมายถึงความโลภด้วยนะ ดังนั้นคนพฤษภเนี่ยขยันครับ เพราะว่าตัวเองเป็นธาตุดินหนักแน่นอยู่แล้ว ภูมิปาโล โลหินีภูมิปาโลอยู่กลางราศีเนี่ยนะครับ ก็จะทำงานคำว่าประจำได้ดีนะครับ คือคนพฤษภเหมาะกับงานประจำทำอะไรซ้ำซากแพทเทิร์นเดิมๆเนี่ยเหมาะ แต่การงานมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย หมายความว่ามันขัดแย้งกันอยู่นะ ดังนั้นจึงหมายถึงภาวะอารมณ์เนี่ยค่อนข้าง คือเป็นคนที่ทำอะไรซ้ำซากได้ แต่มักจะมีความเบื่อเลี่ยนอะไรเงี้ยก็ง่ายๆเหมือนกัน ก็ต้องหาอะไรที่มันรองรับมีการเปลี่ยนแปลงไว้บ้างนะครับ เช่น งานที่เหมาะสมกับคุณเนี่ยคืองานพวกประเภทหนึ่งละ ราชการ เพราะราหูคือเครื่องแบบ อืม ราชการเหมาะมาก เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายมีระเบียบแบบแผนและวินัยต่างๆ จึงทำงานที่หมายถึงประจำได้ดี แล้วก็มีการเครื่องแบบก็หมายถึงว่า แต่งเครื่องแบบแล้วดูเท่นะครับ ดู smart ดูดี ดูผู้หญิงก็ดูภูมิฐานนะครับ พูดง่ายๆ ผู้ชายก็ดู smart อ่ะอะไรประมาณนี้ จะเหมาะนะครับ สองคืองานที่เกี่ยวข้องกับราหูก็คือพวกออนไลน์ ก็เช่นพวกเทรดต่างๆ แต่คำว่าเทรดเนี่ยต้องดูดวงดาวเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ไม่ใช่ว่าจะทำสเปะสปะนะ อย่าคิดว่าดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วจะทำคืองานออนไลน์เนี่ยเหมาะหรือเปล่าก็ต้องดูด้วย ทุกอย่างเหมาะหรือเปล่าต้องดูในดวงชะตา แต่หมายถึงพวกนี้ทำทำแบบคร่าวๆทำได้ แต่ถ้าจะเจาะลึกจริงจังเนี่ยต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ คือราหูมันคือออนไลน์ถูกป่ะครับ ก็หมายถึงพวกเทรดหุ้นต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ก็ใช่ก็คือดาวราหู อันนี้เราพูดเฉพาะดาวราหูนะ ไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายนะครับ หรือคุณดีหรือร้ายต้อง คือดีมันทำได้แต่ร้ายมันทำไม่ได้ โอเค ดาวราหูก็คือพวกเทรดหุ้นออนไลน์ต่างๆ อันนี้ทำได้ แล้วก็ดาวราหูหมายถึงพวกของมึนเมาของสีเทาๆ แต่ไม่ใช่สีดำ dark ๆโอเค สีเทาๆหมายถึงการมอมเมา การ ลุ่มหลงมัวเมานะครับ ก็คือพวก ของสีเทาๆ แต่ผมไม่เหมาะไม่ไม่แนะนำของสีเทาๆสี พวกขนาดสีเทาก็ไม่เหมาะ ผมผมว่ามันไม่เหมาะนะ เพราะว่า มันเสี่ยงเกินไปนะครับ ราหูคือความเสี่ยง คือคนพฤษภทำงานเสี่ยงได้มากที่สุดละ แต่มันไม่ควรเสี่ยง เพราะว่าอะไร คุณทำอะไรเสมอต้นเสมอปลายไงครับ ทำก็ทำอย่างนั้นนะทำไปเรื่อยๆ ทำนานเลย แล้วบางทีนานเกินไปแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาภายหลังได้ ก็เลยไม่แนะนำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเผื่อคุณแบบโอ้ฉันไม่รู้จะทำงานอะไรฉันโอเคกับงานนี้อ่ะแล้วแต่ครับ แล้วก็พวกดนตรีศิลปะพวกนี้ก็ได้นะดาวราหูก็คือพวกว่าสร้างความหลงไหลพวกไอดอลอย่างเงี้ยครับทำได้ คือพูดง่ายว่าไปประกวดไอดอลต่างๆได้ แต่คนพฤษภต้องบอกไว้ก่อนว่าหน้าตาไม่ได้ไม่ได้ดูโดดเด่น คือหน้าตามีคนสวยมีคนหล่อทุกราศีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีมากมายนะคนพฤษภต้องบอกไว้ก่อน ตามจริงมันจะบ่งบอกหน้าตาได้ในสิบสองราศีแต่ผมขอไม่พูดเพราะมันเป็นเคล็ดลับนะครับคือต้องขออภัยจริงๆที่บอกไม่ได้จริงๆนะครับแต่เอาเป็นว่าคนพฤษภไม่ได้โดดเด่นเรื่องหน้าตามากจนเกินไป ราศีที่โดดเด่นอยู่ข้างล่างผมบอกได้แค่นี้ราศีข้างบนไม่ได้โดดเด่นเรื่องหน้าตาครับแต่โดดเด่นที่ความสบายหรือความที่แบบ มักมักจะมีวาสนาที่ดีกว่าคนข้างล่างคนข้างล่างหน้าตาดีแต่อาภัพคนข้างบนหน้าตาไม่ได้ดีมากแต่ มีวาสนาที่ดีครับเกิดมามีวาสนาดีอืมพูดง่ายว่าคุณโดดเด่นที่ฝีมือมากกว่าอย่างเช่นบางคนร้องดีว่าเก่งมากเลยแต่หน้าตาไม่ได้โดดเด่นเท่ากับคือไม่ได้เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร center เกี่ยวข้องถ้าถ้าใครรู้วงการไอดอลเกาหลีอ่ะจะรู้ว่าคนหน้าตาดีเขาจะให้มาประดับวงเฉยๆ อ่าแบบ performance เก่งเน้นไปที่การแบบเต้น เป็นเป็น main dance เป็น main อ่าอะไรนะ visual ต่างๆแต่เขาจะไม่ให้มาเป็น vocal ครับถ้า vocal เนี่ยเขาจะใช้แบบเสียงพลังเนาะดังนั้นมันจะคนละอันกันเขาจะคนหน้าตาอาจจะไม่ได้ดีไง vocal อ่ะแต่บางคนหน้าตาดีก็มีแล้วแต่คือถ้าถ้าได้ทั้งคู่ก็ดีไงแต่บางคนหาไม่ได้เขาว่าเออแต่ว่าคนนี้โดดเด่นเป็น เป็นเขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะที่ดูดีแต่หน้าตาไม่ได้ดีมากพอดูได้เขาก็ให้เป็น อ่า vocal ไปเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยก็ก็สามารถทำได้คนพฤษภจะเป็นแนวลักษณะของภาพลักษณ์ดูดีแต่ไม่ได้หมายถึงหน้าตาดูเด่นขนาดนั้นไม่ครับต้องต้องบอกไว้งี้นะครับอันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่ใช่นะครับคือคนพฤษภเนี่ยมักจะหน้าตาเหลี่ยมพูดง่ายๆเอาบอกเลยนะครับคือหน้าตาออกจากมีกรามมีเหลี่ยมค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยหรือหน้าจะค่อนข้างสั้นไม่ได้ไม่ได้ช่วงหน้ายาวไม่ได้เรียวเป็นรูปไข่เหมือนกับคนด้านล่างเอาพูดง่ายๆนะครับก็เลยเนี่ยก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่การโดดเด่นเรื่องหน้าตามากนะครับ ทีนี้ กัมมะเนี่ยยังหมายถึงเกี่ยวข้องกับ กระแสนิยมดาวราหูคือกระแสนิยมความหลงไหลก็หมายถึงอะไรที่มันเป็นฮิตกระแสนิยมอย่างเช่นตอนนี้แพลตฟอร์มมาแรงคือตอตอเนาะขอไม่พูดเต็มนะครับ ไม่ขอไม่พูดตรงๆตอตอไม่ใช่ตรงๆนะครับแต่ว่า ขอไม่พูดตรงๆเพราะว่าให้เกียรติ YouTube ที่ที่เราทำอยู่เราได้เงินจากเขาเราก็ แต่แพลตฟอร์มนั้นเราไม่ได้ทำเราก็ขอไม่พูดเต็มแล้วกันเนาะก็ทุกคน เล่นอยู่คงจะเข้าใจนะครับหรือดูอยู่ก็คงจะเข้าใจว่าตอตอคืออะไรแต่เราขอไม่พูดเนาะประมาณนั้นที่กำลังฮิตแพลตฟอร์มมาใหม่ล่าสุดแล้วดังที่สุดนั่นแหละครับประมาณนั้นก็ไม่แปลกอะไรมาใหม่ก็ดังหมดนั่นแหละอืมอย่าง Facebook อ่ะลืมไปขอโทษอย่างอ่ะแต่ว่า Facebook มันก็คือเก่าแล้วเนาะก็คืออันนั้นนั่นแหละก็คือก็ฮิตมาก่อนแล้วก็มาเป็น YouTube แล้วก็มาเป็นต่อต่อนั่นแหละครับตามนั้นเนาะเดี๋ยวก็มีอันใหม่มาเรื่อยๆอืมอย่างอ่ามี ไอ จี ใช่ไหมครับประมาณนี้ ว่าไป ทีนี้ อ่ะสิบแปดนาทีละประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยหมายความว่างานที่เกี่ยวข้องกับกระแสนิยมทำได้นะครับประมาณนี้ด้วยก็ไปเลือกกันแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ